สวัสดีค่ะ พี่บุ๋มนะคะ วันนี้พี่จะมา ห่อชิฟฟ่อนสามเหลี่ยมด้วยถุง ขุ่นนะคะหรือถุงไฮเดน ที่มีน้องๆสอบถามกันมานะคะ อยากทราบวิธีห่อ ถุงที่พี่ใช้ก็จะเป็นถุงอันนี้นะคะ ถุงไฮเดนตัดตรง 5x8 ชิฟฟ่อนของพี่นี่จะตัด 3x3 นะคะ ก็จะใช้ถุงไซส์นี้ ห่อได้พอดี พี่ก็จะตัดตูดออกนะคะ แล้วก็ผ่าครึ่ง ก็จะได้มาเป็นแบบนี้นะพี่จะห่อให้ดู นี่ห่อเป็นชิฟฟ่อนใบเตยเนาะ นี่นะคะ ปึ๊บวางตรงกลาง นี่นะคะ กลางเส้น วางตรงกลางเส้น แล้วก็กลาง กึ่งกลาง แล้วก็เอาสองข้างขึ้น เท่ากันนะคะ แล้วก็พับสองหน แล้วก็กดลงนะคะ ตรงกลางนี่นะคะ ปึ๊บ เราก็จับตรงกลางไว้ ตอนนี้ก็ปล่อยไปเลยนะคะ คือตรงนี้ปล่อยไปเลย จับด้านนี้ แล้วก็พับซ้ายพับขวา นะคะ แล้วก็ปึ๊บ พับนี้ขึ้น แล้วก็ติดสกอตเทปปึ๊บ นี่นะคะ อีกด้านหนึ่งก็คือทำเหมือนกัน คือกดตามนี้ลง นะคะ แล้วก็พับซ้ายพับขวา แล้วจะพับขวาพับซ้ายก็ได้แล้วแต่สะดวก ดึงให้แน่นนะคะ แต่อย่าทำแรง ติดสกอตเทป อ้าว เรียบร้อย นี่จ้ะ ก็จะได้เป็นแบบนี้ นะคะ พี่ห่อให้ดูอีกทีนึง นี่นะ ชัดไหมเอ่ย ต้นปึ๊บวางตรงกลาง ยกกระดาษยกพลาสติกพับสองหน ปึ๊บกดลงนะคะ แล้วก็ ซ้ายพับขวานี่นะคะ แล้วก็พับนี้ขึ้นปึ๊บ ติดสกอตเทป นะคะ อีกด้านหนึ่งก็ทำเหมือนกัน ขวาซ้าย ขึ้นปึ๊บ ติดสกอตเทป นี่นะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ สะดวกง่ายแล้วเราได้โชว์เนื้อเค้กด้วยนะคะ นี่ วิธีห่อแบบนี้นี่ใช้ห่อแซนด์วิช ได้นะคะ แซนด์วิชโบราณ เรียบร้อยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ